ช่วงนี้แหละฮะก็อยู่คนเดียวนะ
อ๋อเปิด
เที่ยวนู่นเที่ยวนี่
เปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลย
<laughs> เปิดตัวเอง
เปิดทำไมเปิดก่อนเปิดก่อนได้เปรียบ
เปิดก่อนได้เปรียบครับผม
เออเป็นไงฮะตอนนี้โสด
พี่ถามพี่ถามแบบชาวบ้านเลยเออสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โสดแล้ว
ก็โอเคครับก็อยู่คนเดียวมากขึ้นปกติจะติดเพื่อนช่วงนี้ก็อยู่คนเดียวบ่อยหน่อยอืมไม่
เออ
อ่า
ไม่มีไม่มีแฟนเหงาไหมคะ
ค่อยได้ ก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะแต่ก็อยู่คนลองอยู่คนเดียวดูเออลองไปไหน
เออ เออ
สถานการณ์มันเกิดอะไร
คนเดียวดู
อย่างที่ผ่าน
ขึ้นคะ
อะไรนะ
ย้อนกลับย้อนกลับไปต้นเทปมาเออ
เกิดอะไรขึ้นย้อนกลับไป
ย้อนกลับไปต้นเทปทำไมฮะ
เออว่าเรื่องราวที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้าง
เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นยังไงคะ
หมายถึงถามผมเหรอ
ใช
ใช
เออ่
่
หลายคนคิดว่าเพราะแบบ
ก็
ไปเลยครับ
มีมือที่สามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีครับเรื่องมือที่สามไม่มีนะผมว่าแต่จริงๆแล้วก็ไม่อยากพูดเรื่อง detail อะไรเยอะนะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ผมน่าจะเป็นคนผิดเองนี่แหละ
อืม อื
ครับผมผมผิดเอง
ม
อย่างเขา
ผิดยังไงคะ
ผมผิดเอง
เป็นเกิดจากความเข้าใจผิดหรือความที่เราแบบ friendly เกินไป
จริงๆจริงๆแล้วมันไม่ได้เอ่อที่ที่ที่มีปัญหานะฮะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องมือที่สาม
อ่า
นะฮะแต่ว่าไออันหลังมันหลุดมาติดทีหลังอะไรอย่างงี้แต่ตอนที่ที่มีปัญหาไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องนี้นะครับ
อ่า
คือปัญหามีมานานแล้ว
เออปัญหา
ก็มีมันมีปะปายฮะตามปกตินะฮะ
ก็
อ่า
อะไรมันเป็นความที่
มีการปรับกันตลอดใช่ไหมครับพี่
ก็พยายามปรับครับแต่ก็
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าผมตัวผมเองมากกว่าที่ที่ที่ปรับตัวเองได้ไม่ดีสักเท่าไหร่
อืม
แปลว่าจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นคือพอก็ยอมรับผิดว่ามันอาจเป็นที่ตัวเราเอง
ครับ เอ่อเป็นที่ตัวผมนี่แหละครับอืมใช่
แต่ก่อนหน้านี้ที่มันมีแบบวิดีโอคอลหลุดออกมามันยังไงพอ
อันนั้นคือมันมันนานแล้วว่าแล้วก็เป็นแค่คนรู้จักเฉยๆนะฮะผมขี้เกียจพูดเรื่องนี้เพราะว่ามันมันไม่ใช่ประเด็นที่ที่ผมทะเลาะกับเขา
แต่เรายืนยันว่ามันไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เลิก
ไม่ใช่ไม่ใช่สาเหตุครับไม่ใช่สาเหตุไม่ใช่สาเหตุเลยเรื่องมือที่สามไม่มีนะครับ
ไอ้วิดีโอคอลนี่คือเกิดจากครึ่งครั้งที่แล้วป่ะที่เขาเคยโพสต์ที่ unfollow กันไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนั้นครับไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องนี้ไม่ไม่ไม่ได้ทะเลาะกันแล้วก็มีปัญหากันเรื่องเรื่องนี้เลยนะฮะใช่แต่อันนี้
อย่างอย่างตอนนั้นพอมันเกิดเหตุการณ์เราได้ปรับได้เคลียร์ได้แบบว่าเปิดใจไหมว่าจะเดินต่อไปหรือจะหยุดแค่นี้
ก็ ก็พยายามคุยกันตลอดนะครับอืมแต่ว่าเขาพยายามปรับเข้าหาผมตลอดแต่แต่ผมเองที่ที่ไม่ดีเองแหละ
อืม ไปไม่ถูกนะ
อย่างเหมือนเหมือนเขาก็ยังติดใจเรื่องวิดีโอคอลเพราะว่าเหมือนมีคนไปคอมเมนต์เขาก็เหมือน
ครับ คือจริงๆแล้วไอ้ที่ที่ทะเลาะกันแล้วก็มีปัญหากันมันไม่ใช่เรื่องนี้นะ
เออ
ก็คือทะเลาะกันมีปัญหากันก่อนแต่ว่าไอ้อันเนี้ยผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันถึงหลุดออกมาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ที่ทะเลาะกันเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ต่างๆนานา
ไลฟ์สไตล์ต่างๆนานาครับแต่ไม่มีเรื่องที่สามครับไม่
อ่า
ไม่เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงคนอื่นอะไรนานา
มีไม่มีมือที่สามไม่มีครับไม่มีครับ
แต่ว่านะวันนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์กันแบบจริงๆจัง
เรื่อง
ความ
เรื่อง
ๆ
สัมพันธ์
ทั้งหมดยังไม่ได้
ความสัมพันธ์ที่แบบ
นะ
เคลียร์กันเลย
ที่เราเกิดขึ้น
ก็ ยังไม่ได้เคลียร์อะไรสักเท่าไหร่เออใช่
โอกาสที่มันจะกลับมายังมีไหม
เป็นเพื่อนกันนะเพราะก่อนหน้านี้เราเป็นเพื่อนกันมาก่อน
เป็นเพื่อน
ก็พยายามคุยพยายามนะผมก็พยายามพยายามคุยนะ
แล้วเขาคุยด้วยไหมอ่ะ
คิดว่ามันจะเป็นเพื่อนกันได้ไหมคะ
สำหรับผมผมโอเคนะสำหรับผมผมโอเคนะครับ
อ่ะก่อนหน้านี้เรามีง้อเข้ามา
มีง้อไหมเหรอก็มีคุยแต่ก็ไม่ได้ง้ออะไรอ่ะไม่ได้ง้ออะไรมากก็พยายามคุยครับ
เออ เออ
ไม่รู้เรียกว่าง้อหรือเปล่าแต่ก็พยายามคุยปรับความเข้าใจเนอะแต่ก็
แล้วเขาคุยด้วยไหม
ก็คุย
อ้าววิญญาณเราลงเหรอ
คุยคุยคุย
คุยด้วยใช่ไหม
คุยนิดหน่อย
เออเออ
เออ
มันเสียดายไหมอ่ะเพราะว่าก่อนที่เราจะมาเป็นแฟนกันเราก็เป็นเพื่อนกันนานต้องมาแบบ
เออ เป็นมาสิบปี
ก็นิดนึงครับ
หายไปภายในเก้าเดือน
อืมใช่โอ้ยรู้ด้วยเก้าเดือน
เสียดายเวลาไหมคะ
ก็เสียดายเวลาครับ
เออ
ก็นะกลับมาอยู่กับตัวเองบ้างอะไรก็เสียใจนะเสียใจเสียใจก็เลยไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่ไม่อยากพูดอะไรเยอะ
อืม
มากอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
และและและอย่างความสัมพันธ์ครอบครัวมันมีผลด้วยไหมเพราะว่าด้วยความที่ครอบครัวเราครอบครัวเขาก็สนิทกัน
ก็จริงๆแล้วก็ขอโทษ ขอโทษผู้ใหญ่ขอโทษอะไรเรียบร้อยไปแล้วครับผม
อืม
ขอโทษไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ตอนแรกเหมือนพอต้องมั่นใจในความรักครั้งนี้ว่าแบบมันจะแบบไป สุดทาง
ก็ก็จริงๆแล้วก็มั่นใจนะแต่ก็บางทีปัญหามันก็เกิดขึ้นมาโดยเราไม่ทันตั้งตัวสักเท่าไหร่หรือว่าเรื่องบางเรื่องเกิดมาโดยเราไม่ทันตั้งตัวบางทีเราก็แก้ปัญหาไม่ได้แก้ปัญหาไม่ถูกแล้วก็จบลงแบบนี้ก็รู้สึกแย่เหมือนกันแย่มากๆครับ
อืม
อืม
แต่อย่างก่อนหน้านี้
เปิดใจค่ะ
hurt ไหม
หึ
hurt ไหม
เฮิร์ตไหม
มีอารมณ์ hurt ไหมคะ
เฮิร์ตไหม
ก็ก็ hurt ดิ hurt ดิก็ไม่ไม่ไม่อยากจะออกไปเจอผู้คนสักเท่าไหร่ช่วงนี้ก็อยู่บ้าน
เออ อ๋อ
ไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียวบ้างเจอเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะเออส่วนใหญ่เพื่อนจะมาหา
เหมือนได้มาทบทวนตัวเองมากขึ้น
ฮะ
ได้มาทบทวนตัวเองมาก
ถูกต้องครับทบทวน
แต่หลายคนมองว่าเราไม่ค่อยไม่ค่อยโสดนาน
อะไรนะ
เดี๋ยวก็
เดียวแล้วก็มีใหม่
แป๊บเดียว
แป๊บๆเดี๋ยวก็มีคนคุยอย่างงี้
แล้วก็มีคนมารักษา
อ่าช่วงนี้ก็ต้องโสดนานๆหน่อย
เออเออ
แม่ขอไว้
เออ
แม่ว่าไงบ้างคะ
แม่ แม่
แม่บอกว่า
แม่ happy birthday เราแล้วก็บอกว่าเออพอดลองอยู่คนเดียวบ้างนะลูก
เอาว่า
เออ
คือไงคือไงแม่ยังไง
อันนี้อันนี้เรื่องจริง
คือว่ายังไง
อันนี้เรื่องจริง
เออ
บอกครับ
มันจี๊ดไหมคะอย่างนี้
<laughs> ก็พยายาม
ต้องให้ระยะเวลามา
ก็จะพยายามอยู่คนเดียวนานๆที่สุดนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่อยากไม่อยากจะคุยกับใครไม่อยากจะอะไรกับใครสักเท่าไหร่
เพราะแม่
ยาก
เพราะแม่เขาห่วงเราหรือเปล่าว่าพอเวลาเรามีความรักเราทุ่มเทแล้วมันก็
อืม ส่วนใหญ่มีแล้วมันก็แย่ทุกรอบนะฮะ
เออ
ส่งผลกระทบหลายอย่าง
เออ
นะฮะ
มันทำให้มุมมองความรักนะวันเนี้ยอายุตอนเนี้ยเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนนะหน้าหลังสามสิบค่อยว่ากัน
เดี๋ยวตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้อะไร
เดี๋ยวตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้ยี่สิบแปดเอง
โอ
อุ้ยสอง้ปี
ย
แสดงว่าแผลใจครั้งนี้ค่อนข้างจะต้องใช้เวลารักษานานเหรอครับ
สองปีจะโสดเหรอ
นาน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 นะฮะ
สองปียังไม่สวย
ก็สองปีโสดเลยเหรอ
คือตอนนี้
ปีจะโสดอีกสองปีเลยเหรอ
ได้เหรอ
ได้ดิได้ดิต้องทำได้
ไม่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 เราต้องดูด้วยเพราะว่าเทปมันดูได้ใน
เฮ้ย
เอ
YouTube นะ
อ
มันดูได้ใน
เอารอ
นี่คือนี่คือ
YouTube นะ
ดีๆรอ
ประกาศตัวแล้วว่าสองปี
พอส
ดี
จะโสด
อะไรนะ
มันดูได้ใน YouTube นะย้อนหลังอ่ะ
ประกาศว่าอีกสองปีจะโสดตลอดเลย
ได้ก็ช่วงนี้จะพยายามโสดให้เต็มที่ฮะ
ช่วงนี้เนาะ
แม่
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวบ้าง
แม่ฟังอยู่นะ
ๆแปลว่าปิด
เออ
แปล
แม่ฟังอยู่แม่แม่ขอไว้ครับผม
แปลว่าตอนนี้คือเรียกว่าปิดตายใครจะเข้ามาพอก็ไม่พร้อมเปิด
ปิดครับตอนนี้ก็ คงไม่ค่อยมีใครอยากคุยกับผมสักเท่าไหร่ตอนเนี้ย
คือเขาเข็ดเราแล้วไม่ใช่
เพราะว่าไม่ใช่ <laughs> เข้ามาคุยปุ๊บเดี๋ยวงานงอก
อ๋อ
ผู้หญิงไม่ค่อยกล้าเข้าหาตอนนี้
อืม
เพื่อนยังถอยเลยนะเพื่อนเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
ฮะ
เพื่อนก็ถอย
เพื่อนถอย
เพื่อนหอยแสดงว่า
ไม่ใช่เพื่อนถอยไงผมเป็นเพื่อนผู้หญิงเยอะไง
เออ
เออ
บางทีเราไปแบบอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างงี้ นั่งกินข้าวกับเพื่อนเพื่อนบอกพอดมึงไปนั่งไกลกูหน่อยเดี๋ยวกูโดนแคปรูป
นอกจากแม่แล้วเพื่อนเตือนไหมครับ
ก็พวกพี่ๆอะไรเงี้ยคนรอบข้างที่สนิทกับเราอะไร
เออ
อ่ะพี่กีตาร์ว่าไง
เงี้ยเตรียมกัน
โอ้เพื่อนนี่เตือนหนักกว่าแม่อีก
เออ
เพื่อนว่าไงคะ
<laughs> อยู่คนเดียวบ้างพอลองลองอยู่คนเดียวดูลองทำอะไรคนเดียวเที่ยวคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าคนรอบข้างดูเหมือนขอร้องหมดว่าแบบเอออยู่คนเดียว
คำถามพิเศษวันนี้เลยมาก
เรานี่เป็นตัวแทนเหรอ
เป็นตัวแทนเหรอ
เออ อันนี้อันนี้ในนี้เรื่องจริงนะเออเออลองอยู่คนเดียวดูครับ
ชินไหมเริ่มอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย ชินยัง
เนี่ยเนี่ยพยายามชินอยู่ครับเดี๋ยวว่าจะไปเที่ยวคนเดียวอยู่
ไปที่ไหนฝรั่งเศส
ฮะ เอา
ฝรั่งเศส
เอาในไทยให้รอดก่อน
เรียกว่าตอนนี้
ปกติไม่ค่อยชอบอยู่คนเดียวเท่าไหร่หมายถึงติดเพื่อน
เรียกว่าตอนนี้คือปิดตายความรักไปเลย
ครับ อืมใช่ถูกต้อง
ประกาศเลยว่าโสดจะประกาศสองปีที่โสดแล้ว
โสดนานๆครับผมจะโสดให้นานที่สุดขออยู่คนเดียวไปสักพักนะครับ
ไม่ไม่รักใคร สองปี
อืมอีกนานอีกนาน
กลัวความรักไปเลยเหรอคะ
อะไรนะ
กลัวความรักไปเลยเหรอ
นิดนึงครับนิดนึงนิดนึงกลัวคนมากกว่า
ยังไงคะคนที่มันยังไง
ไม่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร คนที่เข้าหากับผมดีกับผมทุกคนฮะแต่ผมผมเป็นคนไม่ดีเองผม
เออ